สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายน 2566 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่น 3 ตัวรูปแบบนี้ของแอดจีรนันท์ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์สูตรนี้ มา 2 ตัวนะครับมี 7 กับ 8 ทุกท่านที่มาเข้า 10 กับเข้าหน่วยนะครับหวยออก 478 งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ 6 7 8 นะครับสูตรนี้ มารุ้นกันทุกท่านตัวไหนจะมา แนวทางของแอดจีรนันท์นะครับเด่นบนเลขเด่น 3 ตัว อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ครับใบนี้เด่นบน ได้เลขเด่น 2 ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็ มาทั้ง 2 นะครับ สูตรของอาจารย์ได้ 7 กับ 8 ทุกท่าน งวดใหม่ได้ 6 กับ 7 ชอบก็แคปหน้าจอเอาถ้าไม่ชอบก็ผ่านทุกท่าน เป็นเพียงแนวทางของอาจารย์เท่านั้น ถัดมาครับจะเป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียวของอาจารย์คม งวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่นะครับ สูตรของอาจารย์ได้เลข 4 4 ก็เข้าตำแหน่งหลักร้อยทุกท่านหวยออก 478 งวดใหม่สูตรนี้ได้เลข 8 นะครับทุกท่านได้เลข 8 16 กันยา มาลุ้นกัน 8 จะมาไหม แนวทางวิ่งบนตัวเดียวของอาจารย์คม ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 4 ตัวของแอดสามรัฐ งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับทุกท่าน ลงให้มาก็ประมาณ 4-5 งวดแล้วเนาะ งวดที่ผ่านมามีเลข 7 นะครับเข้าตำแหน่งหลัก 10 งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ 2359 ทุกท่าน 2359 เด่นบนแบบ 4 ตัวครับ แนวทางของแอดสามรัฐ อีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์ครับจะเป็นข้อมูลชุดเด่นล่างแบบ 5 ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้ทุกท่าน จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมาครบเลยนะครับมี 9 กับ 1 งวดใหม่ สูตรของอาจารย์ได้ 01759 ทุกท่าน 01759 ชุดเด่นล่างแบบ 5 ตัว ไปต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางเลขมาบน 90% เลขเด่น3ตัวของแอดกลม งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้0 2 3ทุกท่าน0 2 3งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ อีกข้อมูลหนึ่งของแอดกลมก็จะเป็นข้อมูล10หน่วยบนเลขเด่น4ตัว งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้4 5 6 7ทุกท่าน4 5 6 7งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ ตามนี้ครับใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอาเนาะ ถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่าน มาต่อกันที่แนวทางหลักร้อยของแอดมุก งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ เข้าอยู่นะครับมีเลข4งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข7งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 16/9 2566 สูตรหลักร้อยแอดมุกได้ 0 1 2 3 4 5 7 9 ทุกท่าน 0 1 2 3 4 5 7 9 ชอบก็แคปหน้าจอเอาครับถ้าไม่ชอบก็ผ่าน วันที่ก็จะอยู่ด้านบน 16/9 2566 ต่อมาจะเป็นแนวทางหลักร้อยของอาจารย์เอทัศน์ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่าน มีเลข4นะครับหวยออก478ตัวเลขที่อาจารย์ให้มานั้น มาครบบนเลยนะครับทุกท่านมี478เนาะ งวดก่อนหน้าก็มาครบบนนะครับทุกท่านงวดที่ออก782งวดนั้นมี278หลักร้อยก็มีเลข7ที่เข้าดูเพิ่มเติมได้นะครับ งวดใหม่หลักร้อยของอาจารย์ให้มาแล้วทุกท่านก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย 16 กย 2566 สูตรหลักร้อยของอาจารย์ได้1 4 5 6 7 9ทุกท่าน1 4 5 6 7 9ตามนี้ครับใครจะเก่งเป็นแนวทางครบบนก็ไม่ว่ากันเนาะจับได้นะครับตามใจชอบ แนวทางหลักร้อยของอาจารย์เอทัศน์ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางหลักร้อยบนพื้นหลังสีส้มของอาจารย์ท่านนี้ครับ งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้ทุกท่านลงให้มาแล้ว2งวดก็เข้านะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่3สูตรงวดใหม่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับสูตรหลักร้อยของอาจารย์ได้3 4 6 7 8ทุกท่าน3 4 6 7 8ตามนี้ครับแนวทางหลักร้อยพื้นหลังสีส้ม ต่อมาครับจะเป็นแนวทาง110หน่วยบนเลขเด่น3ตัวของแอดคนวันอังคาร งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข7เข้าตำแหน่งหลัก10งวดก่อนหน้านั้นมีเลข7เข้าตำแหน่งหลักร้อย งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวาสูตรของอาจารย์ได้957ทุกท่าน957มาลุ้นกันครับตัวไหนจะมาวินมาแล้วจะอยู่ตำแหน่งไหนดี แนวทาง110หน่วยของอาจารย์ คนวันอังคารนะครับ อีกข้อมูลหนึ่งครับก็จะเป็นแนวทาง10หน่วย ขออภัย10หน่วยบนเลขเด่น4ตัวทุกท่าน สูตรของอาจารย์ได้5248นะครับ5248ตามนี้อีกหนึ่งข้อมูลอีกหนึ่งแนวทางของแอดคนวันอังคาร มาต่อกันที่แนวทาง10บนแล้วก็หน่วยบนของแอดพิมมี่ หลัก10ของอาจารย์ได้0 1 2 3 4 5 7 8นะครับ ส่วนข้อมูลหลักหน่วยบนของอาจารย์ได้3 4 5 6 8 9 0 1จัดไปทุกท่านใครตามแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอา ถ้าไม่ชอบก็ผ่านครับ10บนแล้วก็หน่วยบน ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทาง10บนคู่คี่ของอาจารย์คูเมืองเซียนหวยขั้นมหาเทพ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้ทุกท่านสูตรของอาจารย์นั้นได้เลขคี่ก็เข้านะครับหลัก10ได้เลข7งวดใหม่10บนของอาจารย์ได้เลขคี่ทุกท่าน ใครตามสูตรนี้ของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ แนวทางของอาจารย์คูเมือง ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์คูเมือง ทั้งสองใบนี้เป็นข้อมูลเด่นล่างครับฝั่งทางซ้าย สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่น2ตัว ฝั่งทางขวาสูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นตัวเดียว งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้ทั้งสองใบเลยนะครับ เลขเด่น2ตัวของอาจารย์งวดก่อนมีเลข9ที่เข้านะครับงวดใหม่ได้6กับ7ส่วนเลขเด่นตัวเดียวของอาจารย์งวดก่อนได้เลข1ก็เข้านะครับ งวดใหม่ได้เลข0ทุกท่าน ตามนี้ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอาเนาะเด่นล่าง เลขเด่น2ตัวกับอีกสูตรหนึ่งครับเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียว แนวทางของอาจารย์คูเมืองเซียนหวยขั้นมหาเทพ ต่อมาครับจะเป็นแนวทาง10บน ของอาจารย์คนเพชรนะครับสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้ แนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข7อยู่นะครับเข้าตำแหน่งหลัก10งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้1356ทุกท่าน1356แนวทาง10บนใหม่นะครับ ของอาจารย์คนเพชร มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่าง4พี่น้อง เด่นล่าง4พี่น้องงวดก่อนผมลงให้อยู่ทุกท่านสูตรของอาจารย์มีเลข1หวยออก91งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้6890นะครับ6890อีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลเด่นล่าง3พี่น้อง เด่นล่าง3พี่น้องงวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข9งวดใหม่ได้901ทุกท่าน901ใครตามสูตรไหนใครชอบสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอาเนาะแนวทางของอาจารย์คนเพชร ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น3ตัวของแอดฤทธิ์ งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้มาจริงๆทุกท่านแต่ว่าผมไม่ได้ลงให้ แนวทางของอาจารย์นั้นเข้าอยู่นะครับมีเลข1หวยออก91งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้903นะครับ903ตามนี้ครับเด่นล่าง เลขเด่น3ตัว ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน งวดใหม่ได้903อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ครับก็คือสูตรนี้ เด่นล่างเลขเด่นแบบ4ตัวงวดที่ผ่านมาผมลงให้เป็นแนวทาง เป็นงวดที่4นะครับแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่านมีเลข1งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับใครรอสูตรนี้ของอาจารย์แคปหน้าจอให้ไวเลย สูตรของอาจารย์ได้5789ทุกท่าน5789แนวทางของแอดลิสนะครับ เด่นบนแบบ3ตัว กับเด่นบนแบบ4ตัวทุกท่านครับ จัดไปครับอีกตัวอะไรดี ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น3ตัวของแอดนัน งวดที่ผ่านมาผมลงให้เป็นงวดที่2นะครับ แนวทางของอาจารย์มีเลข9งวดที่1ก็คืองวดที่ออก67ก็เข้าทุกท่าน งวดใหม่นี้จะเป็นงวดที่3นะครับที่ผมได้ลงให้เนาะ สูตรของอาจารย์งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้098ทุกท่าน098ตามนี้ครับเด่นล่างแบบ3ตัวของแอดนัน ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น 4 ตัวรูปภาพทุเรียน แนวทางของแอดรัฐเกตแก้วสิริ งวดที่ผ่านมาอาจารย์บอกว่าเป็นข้อมูลชุดทุเรียนนะครับ งวดใหม่ใบที่ผมได้มาก็เป็นรูปทุเรียนทุกท่านเข้าใจว่าน่าจะเป็นสูตรเดียวกันนะครับ อาจารย์บอกว่าเป็นข้อมูลเด่นล่าง V4 ผมก็เลยรวมมาให้ประมาณนี้ทุกท่าน แคปหน้าจอไปก่อนนะครับ ถ้าไม่ใช่ประการใดผมจะแจ้งอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่ามีทั้งเด่นล่าง V2 กับ V4 นะครับ ประมาณนี้ทุกท่าน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วย มาดูกันครับ เด่นล่างรูปทุเรียน V4 งวดใหม่ของอาจารย์ได้อะไรบ้าง สูตรของอาจารย์ได้ 0268 ทุกท่าน 0268 ตามนี้ครับ อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นเด่นล่าง 4 ตัว รูปภาพมังคุดนะครับ ทุกท่านรูปภาพมังคุด งวดที่ผ่านมาอาจารย์ก็บอกตรงนี้ด้วยเนาะชุดมังคุด สูตรนี้ของอาจารย์มีเลข 9 ที่เข้า งวดก่อนหน้าอาจารย์บอกว่าเด่นล่าง V1 นะครับ แต่ว่างวดล่าสุดนี้อาจารย์บอกว่าเป็นแนวทางเด่นล่าง V4 ทุกท่าน แต่ว่าเป็นรูปภาพทุเรียนเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยรวมมาประมาณนี้เนาะ ถ้ามีอะไรจะแจ้งอัปเดตนะครับ แคปหน้าจอใบนี้ไปก่อน งวดใหม่ของอาจารย์ได้ 1458 ทุกท่าน รูปภาพมังคุดครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเลขมาล่าง เลขเด่น 4 ตัวของแอดแสงเดือน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 1 ที่เข้านะครับ งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้ 5 6 7 8 ทุกท่าน ขออภัย 5 6 7 9 ตามนี้ครับ เลขมาล่างของแอดแสงเดือน งวดใหม่ได้ 5 6 7 9 มาต่อกันที่แนวทางเลขตารางของแอดอาคม ตามนี้ทุกท่านงวดที่ผ่านมามีเลข 1 นะครับที่มาเข้าตำแหน่งหลักหน่วย งวดใหม่อยู่ตรงนี้ครับ เลขในตารางของอาจารย์ด้านบนนั้นได้ 4 กับ 5 ข้างล่างได้ 1 กับ 2 ตามนี้ครับ ใครถามหาใครรอมาแล้วนะครับ ในส่วนใบนี้จะเป็นแนวทาง 10 ล่างของอาจารย์ละเด่นครับ สูตรของอาจารย์ได้ 4 5 6 7 ทุกท่าน 4 5 6 7